ได้เวลาเนาะ มารวมกัน ฟังเทศน์ก่อน หรือว่าฟังธรรมะ ธรรมะก็เรื่องเก่าๆนะ ไม่ใช่เรื่อง เรื่องใหม่ เรื่องการกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม เรื่องบ่มีสิบ ยะสัตสี มรรคมีองค์แปด เรื่อง พละห้าอินทรีย์ห้าเนี่ย ไม่ออกจากพวกนี้ไปได้ เพราะว่าเราต้อง ต้องเรียนรู้หรือว่าต้องฟังธรรมะบ่อยๆในพรรษาแล้วก็ไม่มีกิจอะไร เราก็ต้องมา บันทึกธรรม ธรรมนี้เป็นสิ่งที่เราต้องบันทึกทุกวัน กาลเวลาผ่านไป วันทุกวันเราก็บันทึก บุญกุศลคุณงามความดีในการให้ทานเป็นพื้นฐานเบื้องต้นอยู่แล้ว การมีศีลเป็นประจำนะ สมาทานศีลทุกวัน ศีลก็เป็นพื้นฐาน ของสมาธิของปัญญา ถ้าเราไม่มีศีลไม่มี สมาธิไม่มีก็ไม่มีปัญญา ถ้าศีลเป็นพื้นฐานของทุกอย่างที่จะสร้างบ้านเรือน หรือว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลคือว่ารักษากายวาจาใจ รักษาหัวหนึ่งแขนสองเท้าสอง ศีลห้า ไม่ว่าพระจะมีศีลมากเท่าไหร่ แล้วก็ย่อมาศีลห้าอพรหมจริยา การถือพรหมจรรย์ การที่เราได้ เกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเราได้ สร้างสั่งสมมามีบุญ ที่เราได้รักษาศีลห้ามาศีลห้า ถือเนกขมมะมาด้วยอะไรด้วยและคือกรรมบทสิบถึงเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าเราไม่มีของนี้ก็เกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ หรือว่า เกิดเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ เป็นมนุษย์ที่หูหนวกตาบอด เป็นร่างกายไม่ครบสามสิบสอง แต่คนทั่วไปก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคนเราเกิดมา เป็นอย่างนี้ เราร่างกายครบสามสิบสอง มีงานทำ มีร่างกายไม่พิกลพิการ บางคนไม่รู้ก็เรื่องเขา แต่ให้เรารู้ คนมีศีลมีธรรมต้องรู้ ถ้าคนทั่วไปก็ไม่รู้ก็เรื่องเขา เพราะว่าคนเรามันไม่สามารถบังคับ ใครให้เชื่อหรือว่า ได้ เราต้อง เชื่อว่าพระธรรมคำสั่งสอนมีจริง พระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมพระสงฆ์มีจริง ไตรสาม ไตรสรณคมสามอย่าง เราต้องเชื่อ เราต้องเชื่อว่าอดีตมี ปัจจุบันมี อนาคตก็มี ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แต่คนก็ไม่เชื่อเรื่องอนาคต ทำวันนี้ให้มีความสุข มีความเพลิดเพลิน สิ่งต่างๆก็เป็นผู้ที่ยังหลง หลงใน หลงตัวลืมตาย หลงกายก็ลืมแก่ หลงสิ่งต่างๆลืมหมด ลืม ลืมบุญกุศล ลืมคุณงามความดี ถ้าเราลืมแล้วมันก็เสียเวลา เกิดมา เสียเวลา ถ้าคนที่เกิดมาไม่เสียเวลา มีสติอยู่ในกาย ในเวทนา ในจิต ในธรรม ถือว่าเป็นเห็นอนิจจลักษณะเห็นทุกขังเห็นอนัตตา ผู้มีความเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แม้แต่เกิดแค่วันเดียว เป็นผู้พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ดีกว่าคนที่ไม่เห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาแม้ร้อยปีร้อยยี่สิบปีเป็นหมื่นปีก็ตาม บุคคลเป็นผู้ยังหลง ไม่ชีวิตของเขาเป็นผู้เกิดมาเปล่า เกิดมาไม่ได้อะไร แต่ผู้ที่เกิดมาเป็นหมันเปล่าไม่ได้สามารถต่อบุญต่อบุญได้กุศลต่อกุศล แต่คนที่เกิดมาแค่วันเดียว สามารถมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันก็เป็นผู้ที่เกิดมา สว่าง เกิดมา สว่างก็ไปสว่างยิ่งกว่าสว่าง เนี่ยเป็น บุญกิริยาวัตถุที่สามที่เราต้องทำทานศีล ภาวนาเนี่ยบุญคือว่าสามอย่าง คนเราต้องมีวิหารธรรม วิหารธรรมคือว่าวิหารทางจิตใจ คือการสร้างบุญสร้างบารมี วิหารในการสร้างบารมี สิบบารมียี่สิบบารมีสามสิบเราถ้าเราไม่สร้างวิหารเราก็ไม่มีที่อยู่ แม้แต่พระเราเหมือนกัน เราต้องมี วิหารธรรมเป็นของตัวเอง ถ้าเราแต่ว่าเราต่อวิหารสิ่งภายนอกแค่อายุอาศัยชั่วคราว พึ่งยาวๆต้องพึ่ง บุญกุศลบารมี บารมีสิบบารมียี่สิบบารมีสามสิบเนี่ย ถ้าเราไม่มีวิหารธรรมเราก็อยู่ไม่นานหรือว่าอยู่ ไม่กี่ปีไม่กี่สิบปีก็สึกขาลาเพศไป วิหารธรรมเราเห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นภัยต่อโลกทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อีกหน่อยคนก็ไม่ค่อยค่อยว่า ถนนก็เรียบราบไปด้วยผู้คน ห้างก็สินค้าก็ใหญ่ โรงเรียนก็เต็มไปด้วยการเรียนทางโลก เรียนทางธรรมมีน้อย วัดก็จะร้าง คนก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องวัดวาศาสนา มันเป็นไปตามยุคตามสมัยครูบาศรีวิชัยทั้ง ก็บอกไว้ในหนังสือท่านรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เพราะเป็นธรรมดาธรรมชาติ ของคนที่มีกิเลสตัณหามาเกิดมานี่คือว่ายุคนี้คือว่าคนมีกิเลสตัณหามาก ไม่ค่อยได้สนใจธรรมะ ไม่สนใจการประพฤติปฏิบัติ มอข้ออ้างหากินหาอยู่หา ไม่มีเวลา แต่เวลาหายใจมีเวลาเพลิดเพลินมีเวลากินเหล้ากินยามี ไม่ได้สนใจ ไม่สนใจ เรื่องศีลธรรมกรรมฐาน เรื่องกรรมฐานนี่สำคัญ กรรมฐานคือการพิจารณากาย เกสาโลมานาคาทันตาตาโจ เหมือนเราปลูกข้าวเนี่ย ปลูกข้าวนี่ก็ปลูกที่นาที่เดิมนะ ไม่ได้ปลูกที่ไหนไกลหรอก มันถึงมีข้าวมีอะไรให้เราได้กินได้บริโภคกันทุกวันนะ กรรมฐานเหมือนกัน ถ้าเราไม่ศึกษา เราก็ติดในกายนี่ ติดในกายในเวทนาในจิตในธรรม จิตใน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ติดในรูปขันธ์ห้า อายตนะหก ติดนี้มันก็ไปไหนไม่ได้เราก็เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไปแค่ กินของเดิมของเก่าเนี่ยแต่คนเรา มันถ้าเราไม่รู้จักกรรมฐานไม่รู้จักศีลธรรมกรรมฐานมันก็เป็นผู้ที่ยัง มืดยังบอดเพราะว่าเป็นผู้ที่ยังไม่เห็นแสงสว่างแค่ปลายอุโมงค์ แต่ข้าคนเห็นแสงสว่างแค่ปลายอุโมงค์มีเป้าหมาย มีเป้าหมายเพื่อมรรคผลพระนิพพานเพื่อทางแห่งพ้นทุกข์ทางเส้นเดียวคือว่าทางพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร บุญกุศลเราก็ทำ เรื่อยๆการให้ทานเป็นต้นพื้นตันเบื้องต้น ให้ทานเวลามาทำวัดมาให้ทานเวลามาเอาหญ้าที่วัดอะไรต่างๆมา ถึงพระครูบาอาจารย์ไม่บอกแต่ก็เราก็มามีเวลาครึ่งวันก็มา นี่เป็นบุญกุศลที่เป็นวัดวาศาสนาของเรา เราก็เกิดมาเราจะได้มีบุญมีกุศลมีบารมี ด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่ด้วยจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล เพราะถ้าเราไม่มีเวลาต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในศาสนาเพราะศาสนาไม่เป็นของใครสักคนเป็นของ ทุกคนที่ว่าตั้งใจเกิดเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติด้วยกายวาจาที่ใจเป็นแค่เป็นทางผ่าน เหมือนร่างกายเราเนี่ย ถ้าเราเอาสติเอาสมาธิเอาปัญญาเราพยายามศึกษาเราเรียนเรียนปริยัติในการ ศึกษาปฏิบัติลงมือทำ ด้วยการสวดมนต์ด้วยการ พิจารณากาย ศีลธรรมกรรมฐาน ปริยัติเราเราเรียนรู้มาเรียนรู้มากเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ว่าเป็นสิ่งบางอย่างเราต้องมา เรียนเรียนมาแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติสำคัญมาศึกษาเราเรียนมาฟังเทศน์ฟังธรรม ว่าแล้วแนวทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรเพื่อจะ สร้างให้คนเป็นยังไงไม่ใช่สร้างให้คนมืดบอดไม่ไม่สร้างไม่ใช่สร้างให้คน หลงใน แต่สร้างให้คนมีสติมีสมาธิมีปัญญา ข่าวทุกวันนี้ก็มีข่าวแต่อันตรายฆ่าฟันกัน ตำรวจทหารยิงกันตำรวจก็ยิงประชาชน บางทีขอร้องนะโทสะถ้าเกิดแล้วมันก็ลืมศีลหมด ลืมศีลลืมธรรมลืมกรรมฐานขอร้องชีวิตก็ไม่ ไม่สามารถนั้นคนเราก็เราก็เหมือนกันบางทีก็มีความโกรธถ้าโกรธแล้วมันก็ดับยากนะเหมือนไฟมันลุกแล้วจะให้ดับทีเดียวไม่ได้สตินี่สำคัญมาก ถ้าเรามีสติคอยประคับประคองกายวาจาใจเราก็จะเป็นผู้ที่มี รักคนอื่นเหมือนรักตัวเอง ถ้าเราไม่รักคนอื่นไม่รักคนเองเกิดความบากหมาด บากหมันเอ เกิดการ ทำร้ายทำลายกันหรือว่าความโกรธความเคืองกันความไม่ให้อภัยกันเนี่ยมันก็เกิดความวุ่นวายลืมศีลลืมธรรม เอาไปมาสั่งสมมันสมสมที่ใจ แต่ทางกายมันก็มาจากทางกายทางวาจา เอาไปมาร่างกายก็ตายไปด้วยที่ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ผูกเวรกันไว้ ห้ามหันฆ่ากันฆ่าฟันกัน บางคนก็ทำร้ายทำลายกัน บางทีมันผิดศีลห้าทั้งหมดที่ใน ในข่าวในสิ่งที่อย่างไม่ว่า ผู้นำเอ่ยไม่ว่าคนตำรวจทหารเอ่ยถ้าไม่มีศีลธรรมกรรมฐานมันก็หมด หมดความเป็นคนมันก็แย่กว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานยังไม่เอาปืนไม่เอาอาวุธมาทำร้ายทำลายกัน เอาแค่ฟันกัดกัดกันหรือว่าหมา สมมติว่าหมาเนี่ยมันก็ฟันกัดกัน แต่คนนี่มันเอาอาวุธ ทำร้ายทำลายล้างกันนะ ถือว่าอันตราย บางคนคนเดียวก็ฆ่าคนนั้นคนนี้เป็นยี่สิบกว่าคนสามสิบคน นั่นนะบางทีมันโทสะโมหะความหลง พอมันไม่ออกจากกายวาจาใจไม่ออกจากราคะโทสะโมหะไปไหนหรอก เรียนรู้ก็มันต้องเรียนรู้ที่นี่กรรมฐานห้าที่เราเราต้องศึกษาแล้วเราเรียนรู้ พระพุทธเจ้าท่านสอนกรรมฐานห้านิ่งนานพุทธองค์ถ้วนทุกองค์ ทรงชี้เผยพายเป็นมูลฐานเกล้าเป็นเกล้าบรรยายให้เราทั้งหลาย น้อมนำจำเริญผมคนนี้นั่นหมายมั่นว่าดี ดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลายเล็บฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉาย ยามเยื้องเยื้องพลายเหมือนพลายสินสีหนังอีกห่อหุ้มโอบอุ้มกายี ว่างามเลิศที่มีทั่วกายา ผมขนชี้ไขมีในกายาเห็นได้ด้วยตา ทั้งหนังและฟันให้นั่งพินิจน้อมพิจยาพันที่เราสำคัญหมายมั่นเป็นตน หมายว่าดีงามแลสามตัวตนใช่ คนใช่ท่านมันเป็นแค่สักว่าธาตุดินน้ำลมไฟประกอบกัน แต่เราอายุป่านนี้เราก็หลงมาเต็มที่แล้วหลงใน วัยหนุ่มวัยสาววัยต่างๆ แต่วัยชราเราพยายามเห็นโทษเห็นภัย เห็นเห็นว่าสิ่งนี้มันก็ควรชำระออกไม่ควรยึดในกลิ่น ใน รูปในเสียงในกลิ่นในรสต่างๆ ถ้าเรายึดมากก็ทุกข์มากยึดน้อยก็ทุกข์น้อยถ้าเราไม่ยึดไม่ทุกข์นะ เพราะว่าคนเรามันต้องผ่าน ผ่านการยึดถือยึดมั่นถือมั่นในการ ยึดมั่นถ้าเรารู้ว่าเรายึดเราดีกว่าคนที่ยังหลงหลงในยึด บางทีอายุเจ็ดแปดสิบจนปากแดงหลวงพ่อชาท่านว่าฝรั่ง ยังมาเสยทำศัลยกรรมทำอะไรอายุห้าหกสิบยังยังไป เสริมนั่นเสริมนี้ไป รูดโหนกแก้มไปรูดคางให้มันดูดี อายุหกเจ็ดสิบแล้วมันก็ไม่น่าทำ แต่ว่าคนมันยังหลงอยู่ แต่ทางเอเชียเราก็มีน้อยแต่ก็มีอยู่ ฉะนั้น พอเราเกิดมาเพื่อจากคุบเพื่อพลากร่างกายนี้ ไม่มีใคร จะอยู่แค่ได้นานอยู่ได้กี่ร้อยกี่ปี ไม่กี่วันวัน หรือพันวันก็จากกันไปแล้ว ก่อนที่เราจากนี่สำคัญตอนที่เราจะ หมดลมหายใจหรือว่าที่เราจะตายไปเนี่ย เราสร้างบุญกุศลคุณงามอะไรดีไว้มั่ง เราเคยมี สิ่งที่เราระลึกได้แล้วไหมสิ่งที่เราได้ สร้างสมสั่งสมมาได้สวดมนต์ อิติปิโสได้ไหม สวด พาหุงได้ไหม สวดนะโมพุทธยะได้ไหม พุทธเจ้าห้าพระองค์เราระลึกถึงถึงหรือเปล่า ถ้าเรามีพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในจิตในใจ พุทโธก็คุ้มครองรักษา เราอยู่ ถ้าเรามีพุทโธธัมโมสังโฆน้อมพุทโธ เกิดชาติไหนเราก็ไม่คลาดแคล้วจากพุทธศาสนา เกิดชาติไหนเราก็จะได้เจอพุทธศาสนาตลอด เหมือนเราแผ่ให้คน ที่นับถือพระพุทธศาสนาทั่วโลกนี้ แผ่ให้คนทั่วโลกนี้ คนทั่วโลกที่ว่าเกิดเป็นมนุษย์สมบัติร่างกายครบสามสิบสอง แม้แต่เราไม่ได้เกิดในเมืองไทย เราเกิดในต่างประเทศ แต่เป็นฝรั่ง เป็นคนจีน เกาหลีอะไร เป็นคนดอยคนป่า มันก็ย้อนกลับมาศาสนาเหมือนเดิม เพราะจิตเราผูกในพุทธศาสนาแล้ว ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว มันก็ไม่คาดแคล้วไปไหน ไม่คาดแคล้วในการที่ว่าเราจะได้เจอพุทธศาสนา แต่ถ้ายุควิสัญญี หรือว่ายุคที่ฆ่าฟันกัน เราไม่เกิดมาแน่นอน ถ้าเกิดมาก็ทำให้ สร้างปม สร้าง สร้างผูกเวรกันไป อาฆาตผูกเวรไว้ มันต้องไม่ค่อยแก้ปมแก้อะไร นะในสิ่งบางอย่าง เราต้องรู้เรียนรู้ศาสตร์พุทธศาสตร์ ไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศาสตร์ที่เราต้องเรียนรู้คือพุทธศาสตร์ ศาสตร์แห่งความพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ในพ้นทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด เป็นศาสตร์เดียว ไม่ว่าศาสตร์พุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิ มโนไปภูมิ คือว่าภูมิหลวงในการหลุดพ้น หมดจาก ราคะโทสะโมหะ เราต้องมีวิหารธรรมของตัวเอง วิหารคือว่าการประพฤติปฏิบัติการ ดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรม เวลาเรา ป่วยเราอะไรพยายามแนวน้อมความเจ็บป่วย หรือว่าน้อมสิ่งที่ความทุกข์ยากลำบากนั้น น้อมมาว่าเราเวลาเราอยู่ดีสมัยจะไม่ประมาท ถึงเราเป็นนิดหน่อยเราก็จะพยายามให้เป็นหนักแต่เราก็ภาวนาอยู่พิจารณาอยู่ นี่คือว่าเป็นศาสตร์ของการพิจารณา ความทุกขเวทนาที่มันเกิด บางคนทุกขเวทนาหายไปแล้วเวลา หายแล้วมีอะไรก็ กินไว้ก่อนเดี๋ยวตายไปไม่ได้กิน กินลาบกินลูกกินอะไรที่ชอบชอบไปก่อนเดี๋ยวตายไปไม่ได้กิน คนเรามีปัญญาไม่จำเป็นต้องกินพวกนี้ ไม่ต้องกินอะไรกินพออยู่ได้แต่ว่าไม่ต้องกินตามใจปาก ถ้าเรากินตามใจปากมันก็ยึดมั่นถือมั่นจิตมันก็ยึดในแต่ท้ายที่สุดในความจริงของชีวิตมัน แม้แต่น้ำแม้แต่ข้าวเราก็ไม่ได้กินแม้แต่ลมหายใจยังไม่ได้สูดดม คิดดูเราจะกินไปขนาดไหน ถึงกินอาหารรสเลิศประเสริฐหรูมันก็มาจากธาตุดิน ที่เน่าเปื่อยที่หมุนเวียนกันอยู่นี่ กินดินธาตุสี่นี่ดินน้ำลมไฟหมุนเวียนกัน กินธาตุดินของที่เน่ามันก็กลับมาหอม มาเหม็น มาหอมมาเหม็นหอมกับเหม็นกันเดียวกัน แต่สิ่งบางอย่างมันก็ดมของเดิม ว่าพูดง่ายๆว่าเรากินพูดกินคูดของเจ้าของก็ว่าได้ กินน้ำเยี่ยวน้ำอะไรของเรานะหมุนเวียนกัน กลับคืนไปมันก็หาที่จบที่สิ้นมาวัฏวัฏสงสารเนี่ยนะเหมือนวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะ สามสิบเอ็ดภูมิเนี่ย เพราะอวิชชาในความไม่หลงอวิชชาถ้ามีสังขารสังขารมีนามมีรูปนามรูปอมียตนะยตนะมีผัสสะผัสสะมีเวทนาเวทนามีตัณหาตัณหามีภพ ภพเรามีชาติชาติชมรามรณะทุกข์โสกปริเทวะ แล้วก็มาอวิชชาอีกรอบหนึ่งนะ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทตรัสรู้อริยสัจสี่ตรัสรู้มรรคมีองค์แปดตรัสรู้โพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดประการ มรรคมีองค์แปด ฉะนั้นเราต้องทำสัมมาทิฏฐิให้ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม มีความเห็นถูกต้องความเห็นที่ว่าเราเกิดมาเพื่อจากทุกข์ทุกข์พลาด เรามีความดำริออกจากกามดำริไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน แล้วก็ดำริออกจากกาม ถ้าเราไม่จะออกจากกามก็กินมูดกินคูดกินของเดิมๆแม้แต่เป็นพรหมยังกินในฌานในสมาธิในสมาบัติในสิ่งที่ตัวเองยึดได้ติดอยู่พวกนี้ก็ ยึดมั่นมาก ไม่อยากตายหรือว่ากลัวตายมาก เพราะเสวยสุขด้วยไม่มีรูปไม่มีนามมีแต่ จิตวิญญาณที่ว่าเสวยในสุขที่ลึกเข้าไป แต่มันก็ย้อนกลับมามันก็วนมา เป็นมนุษย์เป็นสวรรค์เป็น อบายภูมิอยู่ดีวนไปวนมา มันออกสามสิบเอ็ดภูมิไม่ได้กินของเก่าวนของเก่าเนี่ย ฉะนั้นเราพยายามเห็นโทษเห็นภัยในการวัฏสงสารในการเวียนว่ายตายเกิดของ เราท่านทั้งหลาย ถ้าเราท่านทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดอย่างนั้นเราต้องเอาเสบียงบุญบุญ สัมภาวะธรรมที่เราจะติดตัวตามไปได้ วิริยทรัพย์เจ็ดประการอย่างพูดไปแล้ว ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะปัญญา นี่แหละ วิริยทรัพย์เจ็ดประการที่จะติดตัวเราไปได้ ศรัทธาพื้นฐานศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสัง พระสงฆ์ศรัทธาในคำสั่งสอนพุทธเจ้า ศรัทธาในพระอริยเจ้าทั้งหลายศรัทธาในพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกทั้งหมด ที่ท่านได้บำเพ็ญมา พันบัญชี้ให้เห็นเห็นเห็นโทษเห็นภัย ในวัฏฏะสงสารเห็นโทษเห็นภัยในการยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สมบัติของเรานะ พึ่งร่างกายพึ่งแค่ชั่วคราวพึ่งยาวๆต้องพึ่ง บารมีบุญศีลทานภาวนา ถ้าเราพึ่งยาวๆต้อง พึ่งบ่มีสิบบ่มียี่สิบสามสิบพึ่งไป เกิดที่ไหนเราก็เป็นผู้ไม่หลงแม้แต่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็ไม่หลงไม่หลงตามแต่เราไปศึกษาเรียนรู้ เรียนรู้ว่าเป็นยังไง แต่พระโพธิสัตว์ท่านไม่หลง ไม่หลงตัวลืมตายไม่หลงกายลืมแก่ ฉะนั้นเราพยายามมีวิหารธรรม ของแต่ละคนนะถ้าเราไม่มีวิหารเราไม่มีเครื่องอยู่เราก็เป็นผู้ที่ยัง หลงอยู่ หลงในสิ่งต่างๆหลงในบ้านในช่องในห้องในหอ พยายาม พยายามพลากออกหรือว่าลืมมันว่าลืมบ้านลืมช่องแค่ชั่วโมงหรือว่าแค่ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมง สิบห้านาทีนี่ที่เราได้มาฟังธรรมมาสวดมนต์พยายามอย่างน้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ภาคสัก ยี่สิบสองชั่วโมงกว่าก็ยังดี พอที่นนเราก็ไปคุกคีวุ่นวายกับทางโลกทำงานทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว เลี้ยงครอบครัว พ่อแม่แม่ แต่มีแค่เวลาแค่ชั่วโมงแค่ ไม่นานเราก็ต้องพยายามขวนขวาย พอว่าวัดก็เริ่มจะไม่ค่อยมีคนมาถือศีลมาภาวนา มันก็ถือเอาวัดวัดจิตวัดใจเรา วัดการกระทำด้วยการกระทำของเราถ้าเรามีวัดวัดว่าเรามีราคะโทสะโมหะ ขนาดไหนเรามีศีลธรรมกรรมฐานขนาดไหน เรากิเลสตัณหาหมดจากจิตจากใจหรือยัง นี่ต้องวัดตัวเราเนี่ยวัดคือว่าวัดวัดในวัตถุเนี่ยมีแต่เสื่อมทรามมีแต่ ที่จะต้องซ่อมแซมต้องดูแลกันไป แต่ว่าทางจิตใจนี่สำคัญนะต้องสร้างวัดขึ้นมาสร้างวิหารธรรมวิหารธรรมที่พึ่งทางจิตใจพึ่งทางบุญทางกุศลทางบารมี ถ้าเราพึ่งได้เราไม่ต้องกลัวไม่กลัวกลัวเกิดกลัวตาย เกิดตายเป็นของแน่นอนอยู่แล้วสมัครเกิดไม่มีสมัครตายไม่มี มันต้องสมัครตายลงรายชื่อไว้เลยหมด แต่เราก็พยายามสั่งสมสร้างสมเรื่อยๆทุกวัน วันละเล็กละน้อยวันละชั่วโมงสองชั่วโมงปีหนึ่ง สิบปียี่สิบปีมันก็ได้ อย่างน้อยเราก็ได้ศรัทธาเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ศรัทธาแล้วก็จะมีศีลมีศีลก็มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะคือได้ยินได้ฟังมาก ถ้าเราได้ยินได้ฟังมากเราก็ได้สอนตัวเองด้วยแล้วเราก็มีโอกาสเราก็สอนผู้อื่นบอกผู้อื่น อริยทรัพย์มีอะไรบ้าง พาหุสัจจะแล้วก็จาคะจาคะสิ่งไม่ดีออกจากจิต จาคะแล้วก็ปัญญาเนี่ย ฉะนั้น เราพยายามสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจอริยทรัพย์เจ็ดประการ ทรัพย์ภายใน ภายในเกิดที่จากจิตด้วยการศรัทธาเป็นพื้นฐานเบื้องต้นถ้าเราไม่มีศรัทธาก็สวดมนต์ไม่ได้ เราก็ไม่มาภาวนาไม่มาฟังเทศน์บางทีคนบางคนก็มาแล้วแป๊บเดียวก็ออกไปแล้ว ถือว่าคนไม่มีพละมันมีพละหรือว่าคนมีไม่มีศรัทธาหรือว่ามีเหตุมีปัจจัย โลกมันจะดึงไปมาก ถ้าเราไม่พยายามตัดทางโลกมาเพื่อจะแสวงหาคุณธรรมทางจิตใจหรือว่า มาฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อเราบวชอะไรเพื่อสวดเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร เราถ้าไม่ตั้งสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่น มันก็เหลิงเจิ้งหรือว่าทำเป็นผู้ที่ยัง ไม่มีหลัก ไม่มีหลักไม่มีเป้าหมายของชีวิต เป้าหมายชีวิตคือว่ายังเวียนเกิดเวียนตายยังกินของเก่า ยังกินดินกินโคลนอยู่เหมือนเดิมกินน้ำกินดินอยู่ มันก็ออกจากภพน้อยภพใหญ่ไปไม่ได้ ถ้าเรายังยินดีในการกินดินกินน้ำกินดินอยู่มันก็ ลำบากมันก็ วนไปวนมาเนี่ยฉะนั้นเราพยายาม ออกจากพวกนี้ออกจากวัฏสงสารออกจากสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายใน สิ่งที่เรายึดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกว่าจะเจอครูบาอาจารย์กว่าจะได้พบพระอริยเจ้ากว่าจะได้เจอพระธรรมกว่าจะได้เจอพุทธเจ้า กว่าจะเจอพระอริยเจ้ามันไม่ใช่ง่ายๆต้องมีบุญกุศลร่วมกันจริงๆถึงได้ มาเจอได้พบเผอพากันหรือว่าได้เป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็น ผัวเป็นเมียเป็นธรรมดาคนเราเกิดมา มาเพื่อจะสร้างบุญสร้างบารมีไม่ใช่เกิดมาห้ามหันฆ่ากันแต่ว่าเราเกิดมา นำพากันสู่ทางแห่งมรรคผลพระนิพพาน เพราะมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มรรคสี่โสดามรรคโสดาผลสกทาคามีมรรคสกทามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหันตมรรคอรหันตผล เราต้องหาผลประโยชน์ที่เราจะได้ไป ในภพหน้าชาติหน้าถ้าเราไม่มี บุญกุศลหรือว่าไม่มีบุญบารมีเราก็ไปภพหน้าชาติหน้าไม่ได้ ถ้าภพภพหน้าชาติหน้าเราไม่พยายาม มีพยายามจะสร้างสมบุญกุศลสัมภาระธรรมไว้มันก็ลำบาก เกิดมามันก็มีความทุกข์มีความลำบากเกิดมาร่างกายไม่ครบสามสิบสอง ร่างกายก็พิกลพิการไปไม่มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน ถ้าเรามีศีลห้าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเราก็เกิดมามีหัวหนึ่งมีแขนสองมีเท้าสองคือว่ามีร่างกายครบสามสิบสอง ประการ แต่ถ้าคนที่ยังประมาทไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีกรรมฐานไม่มี ศีลห้าเป็นพื้นฐานปาณาทินนากาเมมุสาสุรานี่พื้นฐานของคนมนุษย์เรา ที่ต้องมีศีล ห้าเป็นพื้นฐานถ้าเรามีศีลห้าเป็นพื้นฐานแล้วเราก็ เป็นผู้ที่ สั่งสมเกิดมาก็ได้มนุษย์สมบัติ ได้สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ถ้าไม่มีกรรมบทสิบหรือว่ากรรมบทสิบนี้ก็เกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ ถ้าอยากเป็น เป็นเทวดาก็มีศีลห้ากรรมบทสิบก็ต้องมีหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปคือว่าเป็นเทวดาได้ แต่ถ้า ไม่มีอันนี้ก็เป็นเทวดาไม่ได้แต่ถ้าเป็นพรหมเป็นพรหมก็ต้องเจริญสมถะ สมถะการพิจารณารูปต่างๆ และการการมีศีลห้ากรรมบถสิบ มีหิริโอตตัปปะ และมีการพิจารณาว่ามีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนจริงๆ แล้วก็สามารถทรงฌานทรงสมาธิอยู่ได้นะ คือว่าผู้ที่ยัง ยังอยู่เข้าขั้นพรหมได้ หรือว่าจะไปเกิดชั้นพรหมได้ เราต้องรู้ว่าพรหมมี แต่ศาสนาพราหมณ์มาเกิดก่อนมาพุทธ ก่อนก่อนศาสนาพุทธ สองร้อยสามร้อย ปี แต่พุทธมาเกิดมาทีหลัง แต่ศาสนาพุทธนี่ก็เป็นศาสนาที่กลางๆ ไม่ใช่เกิดก่อนใคร แต่เกิดตามศาสนาพราหมณ์มา แต่ว่าบางคนก็เอาศาสนาพราหมณ์เป็นหลักเลยก็ไม่ใช่ เราศาสนากลางๆ หรือว่าทำปฏิปทากลางๆ ไม่เคร่งครัด ศาสนาพราหมณ์จะเคร่งครัดในการทำตนให้ลำบาก อัตตกรรมฐานุโยโท ทำตนให้ลำบาก ทำร่างกายให้มันไม่เปี้ยไปเลย แต่ศาสนาพุทธทำเดินทางสายกลาง แต่พระที่อดข้าว ทำความเพียรนะ ท่านศึกษาเรียนรู้เหมือนพุทธเจ้าลองดู ว่าอดข้าวเป็นยังไง ความหิวเป็นยังไง ไม่ใช่อดด้วยความอยากเด่นอยากดังอะไร แต่ท่านอดทดลองดู เหมือนหลวงตามหาบัวท่านอด สองสาม วัน พอสองสามวันท่านก็ฉัน ฉันก็ปึ้งปังขึ้นเลย บางคนจริตนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบอด บางคนก็ชอบผ่อนข้าว อาหารให้มันน้อยลง มันก็กามราคะก็จะเบาบาง แต่ถ้าผู้ที่กินตลอดมันก็ทำให้กามราคะฟุ้ง กามกินกับกามมันก็มาด้วยกัน ฉะนั้นเราต้องรู้ศาสตร์ของโพธิสัตว์ หรือว่าศาสตร์ของพระพุทธเจ้าของพระปัจเจกพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ทำประพฤติปฏิบัติยังไง ไม่ใช่อดข้าวเพื่อจะอยากดัง ถ้าอดข้าวอยากดังอยากนั้นก็ทำให้ตัวเองผิดอาบัติทุกกฎ ผิดศีลผิดธรรมกรรมฐาน ฉะนั้นศาสตร์ของพุทธธรรมสังฆะมันก็ต้องรู้เรียนรู้ ต้องมีวิหารธรรมให้มันเกิดขึ้นในจิตใจ พยายามสร้างสมบุญกุศลให้มันเกิดขึ้นในจิตใจ ฉะนั้นเรามาฟังเทศน์ฟังธรรมก็ฟังใน YouTube ก็ได้ ฟังใน YouTube ที่พระอาจารย์อัดลงในกลุ่มเรา ใครอยากฟังตอนที่หลังก็ฟังได้ เราพยายามน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำวิหารธรรมที่เราได้สร้างขึ้นมาในอดีตชาติโน้นน้อมมาสู่จิตใจของเรานะ และแผ่ไปให้บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมด ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และละโลกนี้ไปแล้ว หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากก็อยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความลำบากนั้น ถ้ามีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลนานบุญกุศลที่เราท่านหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ จงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายเป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศล คุณงามความดีคิดถึงสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกธรรม ขอผลนั้นจงสำเร็จจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ